พระพุทธศาสนาเริ่มจากการที่เจ้าชายพระองค์หนึ่งทรงเล็งเห็นถึงทุกข์และสิ่งที่มนุษยชาติทุกคนต้องประสบ และเจ้าชายพระองค์นี้ได้ทรงพยายามค้นหาความเป็นจริงของชีวิต สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถึงกายอันนี้ซึ่งเป็นที่ประชุมมหาภูตทั้งสี่อันได้แก่ธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ซึ่งมีบิดามารดาเป็นแดนเกิดเติบโตขึ้นเพราะการทำนุบำรุงด้วยอาหารต่างๆ เป็นกายที่จะต้องแตกทำลายเป็นธรรมดา ก็ควรจะพิจารณาให้เห็นว่า เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นของว่างเปล่า เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ครั้นแล้วได้ทรงแสดงเวทนาสาม คือเมื่อบุคคลเสวยสุขเวทนาในเวลาใด เวลานั้นก็ย่อมไม่ได้เสวยทุกขเวทนาหรืออทุกขมสุขเวทนา เสวยทุกขเวทนาเวลาใด ในเวลานั้นก็ไม่ได้เสวยสุขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา เสวยอทุกขมสุขเวทนาเวลาใด ในเวลานั้นก็ไม่ได้เสวยสุขเวทนา หรือทุกขเวทนา หรือรับเวทนาทีละอย่างในเวลาหนึ่ง เวทนาทั้งสามนั้นก็เป็นของที่ไม่เที่ยง เป็นของที่มีการปรุงแต่งเป็นของที่อาศัยเหตุเกิดขึ้น มีความสิ้นไป เสื่อมไป คลายไปได้ จนถึงดับไปเป็นธรรมดา เมื่อพิจารณาให้เห็นความจริงในเวทนาดังนี้ ก็จะเกิดนิพพิทา วิราคะ วิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะ เหมือนดังที่แสดงในอนัตตลักขณสูตร เมื่อพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมนี้แก่ทีคณะปริพาชกนั้น ท่านพระสารีบุตรได้นั่งถวายงานพัดไปพลาง ฟังไปพลาง และพิจารณาตามเห็นว่า พระพุทธเจ้าได้ตรัสให้ละให้สละคืน เพราะความรู้จริงเห็นจริงในธรรมเหล่านี้ เมื่อพิจารณาอยู่ จิตก็พ้นอาสวะ เพราะไม่ยึดมั่น ส่วนทีคณะปริพาชกเพียงแต่ได้ดวงตาเห็นธรรมและท่านแสดงว่าปริพาชกนั้นก็เป็นหลานของพระสารีบุตรได้เฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อจะไปสืบฟังข่าวของพระสารีบุตรว่าเมื่อบวชแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างจึงได้ไปเฝ้าและได้ทูลถามพระพุทธเจ้าถึงทิฏฐิคือความเห็นของตน เป็นอันว่าไม่ชอบใจอะไรทั้งนั้นเท่ากับว่าเป็นการปฏิเสธว่าไม่ชอบใจคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าด้วยแต่ก็ไม่ปฏิเสธโดยตรง ยกเอาทิฏฐิขึ้นมาว่าให้คลุมไปถึง
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแผ่นดินธรรมนะครับรายการที่จะมาสนทนาธรรมะนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันและทำให้ทุกพื้นที่เป็นแผ่นดินธรรมนะครับเช่นเดิมครับเราอยู่กับพระวิสุทธิวราภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพธิดารามวรวิหารนะครับที่จะมาร่วมสนทนาวันนี้ครับกราบนมัสการครับ
สาธุเจริญพร
ท่านเจ้าคุณครับเรายังอยู่ในเรื่องของการคุยเกี่ยวกับเรื่องของมงคลสามสิบแปดวันนี้เนี่ยเดินทางมาถึงมงคลสามสิบสี่แล้วครับ
ใกล้แล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของทำนิพพานให้แจ้งครับ
อืม สาธุอือฮึ
ก่อนอื่นเลยครับคำว่านิพพานนี่ หมายถึงอะไรครับ
อืมเป็นคำถามที่ตอบยากพอสมควรนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสภาวะของบุคคลที่เข้าถึงแล้วก็จะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแต่ถ้าว่ากันตามตำราที่ว่าต่อๆกันมาที่ศึกษาเราเรียนมาเนี่ยพระนิพพานก็คือการดับกิเลสได้ทั้งหมด
ครับ อ๋อก็คือ
อืม
ไปถึงจุดที่เราเรียกว่าดับกิเลสได้ทั้งหมด
ใช่เหมือนเหมือนถ้าเป็นรถก็น้ำมันหมดแล้วไม่มีน้ำมันแล้วไปต่อไม่ได้แล้วถ้าเป็นไฟก็ไม่มีเชื้อแล้วลุกไม่ได้ต้องดับอย่างเดียว
ครับ โอ้นี่
อืม
พูดดูเหมือนง่ายนะครับแต่การจะไปถึงนิพพานเนี่ย
ใช่ โอ้ก็ต้องก็ต้องเดินทางต้องปฏิบัติต้องมีเทคนิคมากมาย
ต้อง ต้องถึงวาระสุดท้ายของชีวิตไหมครับเหมือนต้องตายไหม
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นหรอกเพราะว่านิพพานเป็นก็มีนิพพานตายก็มีเขาเรียนกันตั้งแต่นักธรรมตรีนักธรรมโทแล้วนะนิพพานมีสองอย่างนะนิพพานพร้อมกับดับขันธ์ไปก็เรียกว่านิพพานตายแต่นิพพานดับกิเลสแต่ชีวิตยังอยู่ยังมีขันธ์ธาตุอยู่แล้วนิพพานเป็นมีสองอย่าง
ครับ ครับ ครับ
ไม่จำเป็นต้องตายนิพพานเลยคุณไม่บอกว่าเออสิ้นกิเลสจะต้องตายไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องตายยังต้องอยู่ได้
อ้าว เพราะว่าบางทีก็เอาไปพ่วงกับการไป
อืม
นิพพานก็คือสิ้น
อืมอืม
ไม่ไม่เดินทางต่อแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
อืมเราเราคุ้นเคยกับคำว่าเสด็จดับขันธปรินิพพานไง
ครับ
ใช่ไหมแต่ความจริงแล้วนิพพานคือยังไม่จำเป็นต้องตายหรือต้องดับดับขันธ์ก็ได้ขันธ์ยังอยู่ก็ได้
ครับทีนี้การจะไป
อืม
ดับกิเลสดับทุกข์ไปเพื่อสู่นิพพานเนี่ยครับ
อืม
วิธีที่ปฏิบัติกันเนี่ยครับเขาทำกันยังไงครับ
อืมความจริงครับพระองค์ทรงแสดงเอาไว้แล้ว
ครับ
อืมก็คืออยู่ในศีลสมาธิปัญญาถ้าว่าโดยละเอียดก็คือมรรคมีองค์แปด
ครับ
มรรคมีองค์แปดนั่นแหละสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตไล่ไปนะแปดประการนั่นคือเส้นทางไปสู่พระนิพพานถ้าปฏิบัติตามได้
อืมซึ่งโอ้โหก็ต้อง
แปดแปด step
ทำเป็นเรื่องของการปฏิบัติจริงๆ
ใช่ใช่เริ่มตั้งแต่สัมมาทิฏฐิต้องมีความเห็นชอบนะคือมีใจปรารถนามีใจเป็นกุศลต้องการจะออกจากวัฏสงสารจึงจะไปได้อืม
นะครับ ครับ แล้วแล้วพอไปถึง ตรงนั้นเนี่ยผู้ที่สามารถไปสู่นิพพานได้เนี่ย
อืม
จะต้องเป็นใครอะครับ
<laughs> ถามยากมากเลยนะ <laughs> คือความจริงเนี่ยพระนิพพานเนี่ย เขาไม่ได้บัญญัติเอาไว้สำหรับคนพิเศษหรือว่าเป็นซูเปอร์แมนมาจากไหน ไปได้ทุกคนแต่ขอให้มีความมุ่งมั่นมีความอดทนมีความบักบั่นคนที่ฝึกฝนตนเองอย่างแท้จริงก็ไปนิพพานได้
ครับ
แต่คนขี้เกียจไปยากคนตระหนี่ถี่เหนียวไปยากคนกิเลสเยอะไปยาก ต้องกำจัดกิเลสกัน
โอ้แต่ละข้อมันก็ดูยากนะฮะที่จะค่อยๆ
นะต้องบรรเทากิเลสกัน นะ ใช่
ปฏิบัติไปทำไปเรื่อยๆแล้วทำไมพระพระพระองค์ท่านถึง
อืมใช่
นำเรื่องของพระนิพพานมาใส่ไว้ใน ในในในมงคลสามสิบแปดเนี่ยครับ
คือจุดมุ่งหมายของการตรัสรู้ของพระองค์ก็เพื่อสิ่งนี้อยู่แล้ว
ครับ
นะเพื่ออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็ขนเหล่าเวไนยสัตว์ข้าม ไปจากวัฏฏะทุกวัฏสงสารข้ามออกจากเพลิงไหม้ไฟไหม้เรือนระเบิดลงเนี่ยพาบุคคลไปอยู่ที่ปลอดภัยก็คือพระนิพพานเป็นจุดมุ่งหมายของพระโพธิสัตว์อยู่แล้วพระองค์ทำมาเพื่อสิ่งนี้
ครับ อ๋อมันมันคือเรื่องของการ สิ้นสุดการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องของทุกข์ทั้งหลาย
ใช่ใช่ใช่ ใช่พระองค์จึงเอาไว้ท้ายสุดเลยนี่คือจุดสูงสุดของชีวิตมนุษย์แล้วก็คือต้องดับ
ครับ
ดับกิเลส
ทีนี้เมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่า นิพพานเป็น
อืม
ก็มันก็คือคนที่ยังมีขันธ์อยู่แต่ในชีวิตความ
ใช่
จริงเนี่ยที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเรายังอยู่ใน
อืม อืม อืม
ใน สิ่งแวดล้อมปัจจุบันเนี่ยการจะไปสู่นิพพานก็น่าจะยากนะครับ
อืม ก็พอสมควรแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไปไม่ได้
ครับ
คราวนี้พระองค์ทรงทรงแสดงเอาไว้ ในในที่ต่างๆที่เราเห็นในพระสูตรต่างๆที่เราเคยศึกษาเราเรียนมาเนี่ย บุคคลที่ยังมีขันธ์ธาตุอยู่ นะหรือเป็นฆราวาสก็แล้วแต่แต่ยังมีชีวิตอยู่และบรรลุอรหันต์เนี่ย
ครับ
ส่วนมากที่ที่เจอในพระสูตรต่างๆก็คือจะไม่อยู่ในเพศฆราวาสส่วนมากจะออกบวชกัน เพราะว่าเพศฆราวาสเป็นเพศที่คับแคบ
ครับ
ฆราวาสก็บอกอยู่นะมันเป็นเพศที่คับแคบมันเป็นเพศที่เกลือกกลั้วไปด้วยกิเลสด้วยกามคุณห้าเพราะนั้นการที่จะอยู่อย่างคนไม่มีกิเลสท่ามกลางคนมีกิเลสรอบๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ขันธ์ธาตุมันจะลำบากบริหารยากมาก
ครับ
นะเพราะฉะนั้นส่วนมากจะออกบวชกันนะพอสิ้นกิเลสแล้วก็จะรีบออกบวชเลยส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครอยู่
มันก็จะทำให้
ใช้ชีวิตง่ายขึ้น
โอกาสไปสู่พระนิพพานก็จะ
มันไปแล้วมันต้องไปอยู่แล้วแต่ว่ารอรอขันธ์ธาตุยังไม่ดับไง
มัน ครับ
ยังใช้กรรมอยู่ยังมีกรรมบางอย่างอยู่ต้องชดใช้อยู่อืม
พระองค์ท่านได้บอกไว้ไหมครับว่าพอไปถึงจุดตรงนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ความรู้สึกจะเป็นยังไงครับ
ว่างเปล่า ว่างเปล่าจากกิเลสทั้งปวงไม่ยึดติดไม่มีกิเลสมันจะมา control จิตใจเราได้ไม่มีวัตถุภายนอกที่จะมาบังคับเราได้เราปลอดโปร่งโล่งสบายไม่ยึดติดอะไรทั้งสิ้น
ครับ อ๋อที่
เออเป็นความสุขที่ยั่งยืน สบายสงบสุดๆอืมที่เขาบรรยายเอาไว้
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราสามารถกระทบเราสามารถอยู่กับสิ่งนั้นได้โดยที่ใจ
ไม่กระทบกระเทือน ใช่ปล่อยวางได้ใจชุ่มชื่นเบิกบานได้
ปล่อยวางในทุกเรื่อง ตรงนั้นน่าจะเป็นสุขแท้นะครับ
สุขจริงๆเลยใช่ไม่ต้องมีเหยื่อล่อไม่ต้องไปดูหนังดูละครไม่ต้องไปดูมิวสิกไม่ต้องไปกินเหล้าเมายาไม่ต้องไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศที่ไหนแต่อยู่กับปัจจุบัน
ครับ ครับ
ใช่อย่างปล่อยวางอย่างเข้าใจธรรมชาติ
แล้วถ้าเราอย่างเราใช้ชีวิตในทุกวันนี้เนี่ย
อ่า
ยังไปไม่ถึงพระนิพพานนะครับมันมีสักครึ่งทางหรือค่อนทางก่อนไหมครับ
อ่า ก็ได้อยู่บางทีครูบาอาจารย์ท่านก็สอนไว้ประจำว่าเป็นการนิพพานในโลกนี้
ครับ
นิพพานในปัจจุบันนี้นิพพานในขณะนี้ก็คือทำทุกอย่างให้ดีให้ถูกต้อง เราก็จะบรรลุความสำเร็จในสิ่งนั้นๆเช่นพิธีกรมาจัดรายการวันนี้อูเทศดีพูดดีพระก็สนทนาดีทุกอย่าง บันทึกรายการได้ดีมากเลยมีความสุขมากเลยนั่นคือนิพพานแล้ว
ครับ ในช่วงเวลาที่เราทำสิ่งนี้อ่ยู่
ใช่ไหม ใช ใช่จิตใจเราดีงามจิตใจเราผ่องใส
ครับ
มีแต่ความสุขมีความสงบเป็นบุญเป็นกุศลคุยกันเรื่องดีๆใช่ไหมเราก็มีความสุขประสบความสำเร็จในการบันทึกรายการนี่ก็เป็นนิพพานช็อตสั้นๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในขณะจิตหนึ่ง
ครับ ครับ
อ่าได้นะ
มันเป็นการเหมือนเรารู้ตัว
ใช่
ว่า เพราะอะไรสิ่งเหล่านั้นถึงเกิดขึ้นแล้วเราก็จะทำความเข้าใจยอมรับมันแล้วก็
อืม ใช่ อืม
ค่อยๆทำไปเนี่ยผมว่ามันจะลด
อืมอืม ใช่
กิเลสลดความทุกข์อะไรต่างๆไปได้ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ
อืม ใช่การแก้ปัญหาต่างๆได้ในชีวิตนั่นคือนิพพานช็อตสั้นๆปัญหาเกิดขึ้นแก้ปัญหาได้พบความสุขความสบายใจนั่นคือนิพพานแล้ว
ครับ ใช่
นะ
คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ในเพศฆราวาสอาจจะยากแต่ถ้า
อืม อืม
เอาสักช่วงหนึ่งวันหนึ่งทำได้สัก
อืม เออ
แปดเรื่องสิบเรื่องเนี่ย
ใช่นิพพานเป็นบ่อยๆมาบางขณะจิตได้เข้านิพพานบ้างก็ดีเออได้ทำสิ่งดีๆจิตมีความสุขมีความสงบมีความสำเร็จในสิ่งที่เราทำในแต่ละวันละวันก็มีความสุขมีความภาคภูมิใจสบายใจเมื่อไหร่ก็นิพพานเมื่อนั้นถ้าเป็นทุกข์เมื่อไหร่ก็นรกเมื่อนั้นตรงกันข้าม
ครับ คนที่จะบอกกับเราในเรื่องว่าทุกข์หรือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นตัวเราเองไหมครับในการจะเตือน
อืม ไม่ มัน มันต้องเป็นตัวเราเองเรารู้ดี
ครับ
มันอยู่ที่ใจนี่แหละนิพพานมันนิพพานเป็นๆนะนิพพานตอนที่เรายังไม่ไปนิพพานจริงนะนิพพานในขณะจิตมันอยู่ที่จิตใจเรานี่เองทุกครั้งที่เราชุ่มชื่นสบายใจมีความสุขจากการได้ทำดีนั่นคือนิพพานช็อตสั้นๆเกิดขึ้นกับเราแล้ว
ครับ
อืม
เพราะต่อให้มีคนมาบอกเราว่าอย่าไปคิดอย่าไปเครียดอย่าไปอะไรเลยถ้าเราปล่อยไม่ได้เรา
ไม่ใช่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
เราผ่านตรงนั้นไม่ได้มันก็ไม่ไป
ถ้า มันอยู่ที่จิตเราจะไปหรือไม่ไปใช่ไหมมันก็เหมือนเหมือนเขาบอกว่าเออไปสุพรรณบุรีออกไปเนี่ยไปถนนวงแหวนเนี่ยไปบางบัวทองนะนะถ้าเราไม่ได้ไปด้วยตัวเองเราจะรู้ไหม
ครับ
<laughs> ใช่ไหมมันต้องไปด้วยตัวเองจึงจะ
ถ้าเราไปไม่ถึง
ได้เราไปไม่ถึงเราก็ไม่รู้
อ๋อพระองค์ท่านเลยบอกว่านี่คือคำว่าให้แจ้ง
อืม ให้แจ้งต้องประสบด้วยตนเอง <laughs> ไปให้ถึงด้วยตัวเองใช่ไม่ใช่ไปฟังคำบอกเล่าของมันแล้วก็ไปตามคำบอกเล่ามันไปไม่ได้หรอก
ให้แจ้งคือประสบด้วยตัวเอง ครับ
ใช่ไหมเออ
แต่เชื่อว่าถ้าได้ทำได้ บรรลุหรือว่าได้ถึงพระนิพพานในต่อให้ไม่ได้ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าเราได้ทำแล้วเนี่ย
อืม อืม อืมอืม อืม
สิ่งเหล่านั้นได้สัมผัสเองเนี่ยเราอาจจะเกิดความรู้สึกว่าอยากจะทำแบบนี้บ่อยๆอยากจะให้มี
ใช่ ใช่ใช่มันจะกระตุ้นให้เรามีมีเขาเรียกว่ามีวิริยะ
ครับ
มีสภาวะที่แบบกระตุ้นเตือนจิตเราให้เรามุ่งมั่นทำต่อไปแล้วก็เรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขที่มัน มันรู้ด้วยตัวเราเองอะมันไม่เหมือนสุขอย่างอื่นใช่ไหม
ครับ แล้วทำได้ครั้งหนึ่งครั้งที่สองน่าจะง่ายขึ้นไหมครับ
ใช่เพราะว่าการทำความดีต่างๆเนี่ยว่าจะเป็นความเพียรความ เอ่อปฏิบัติธรรมต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของจิตใจ
ครับ
เมื่อเราทำได้สักขั้นหนึ่งระดับหนึ่งเราก็จะมีพลังมีความฮึกเหิมมีกำลังใจใช่ไหมเมื่อเราเคยนั่งสมาธิแบบครั้งแรกๆอาจจะได้สักห้านาทีก็ปวดหลังหลังจะระเบิดแล้ว พอผ่านไปนานๆทำบ่อยๆทำทุกวันตอนหลังครึ่งชั่วโมงก็ยังยิ้มเฉยเห็นไหมว่าเออได้อยู่นะต่อไปชั่วโมงนึงก็ยังได้อีกใช่ไหมมันจะเป็นการเพิ่ม step ให้เรามันเป็นบาดฐานให้เราให้ได้ได้ว่าได้หนักแน่นมีพื้นฐานที่มั่นคงมากขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่อย่าไปทิ้งก็แล้วกัน
ครับ ครับแต่ถ้าการที่เราบอกว่าต่อให้เราจะทำเรื่องของพระนิพพานให้แจ้งเนี่ย
อืมอืม อืม
เราเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่ถ้าเรามีตัวช่วยอย่างเช่น
อืม
มีใครมาคอยเตือนสติมีใครมาคอยช่วยแนะนำเนี่ยผมว่ามงคล ที่เราเคยกล่าวมาก่อนหน้านี้การสนทนาธรรมการ
อืมอืม
คบมิตรอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเป็น หนทางที่เราจะพาเราไปสู่พระนิพพานได้
มันมันเป็น background
ครับ
เขาเรียกว่ามันเป็นตัวแปรที่มีส่วนบ้าง ถ้าคบกัลยาณมิตรอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมอย่างเงี้ยก็จะทำให้เราไปสู่นิพพานได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นเหมือนเราต้องการจะสร้างฐานะสร้างครอบครัวนะแต่ไปคบกับโจรก็ขโมยไปคบกับขี้เหล้าเมายาจะจะไปสำเร็จไหมล่ะใช่ไหมเราก็ต้องคบกับคนตั้งใจทำมาหากินคบบัณฑิตนะคบนักธุรกิจคบคนที่แบบขยันนะไม่ยุ่งกับอบายมุขเนี่ยเราไปคบกับคนพวกนี้เราก็จะไปได้
ครับ ครับ ครับ
คบคนเช่นไรเป็นคนเช่นนั้นอันนี้เป็นเป็น background ที่ก็มีความจำเป็นระดับหนึ่งในการไปสู่พระนิพพาน
แล้วเขาบอกว่า เอ่อ การที่จะไปสู่นิพพานเนี่ยเขาบอกว่ามัน มันก็มี step ของมันนะพระอาจารย์
ใช่มันมี step ไม่ใช่อยู่ดีจะโดดดงไปเลยมันก็ไม่ได้มันต้องมี step อย่างน้อยต้องมีบุญบารมี
ครับ
ที่เราเคยทำเอาไว้ อย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยสี่อสงไขยกับอีกแสนมหากัปเป็นไหมกว่าจะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้เนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างเราเราเนี่ยก็ต้องสะสมกันไปเรื่อยๆ
สะสม ครับ
อืมถ้าเราไม่สะสมไว้เกิดชาติต่อไปเรามาเกิดเป็นมนุษย์ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกมันก็จะเสียเวลาเวียนว่ายตายเกิดนั้นชาตินี้อาจจะไปไม่ถึงพระนิพพานแต่จะไต่บันไดไปสักสามขั้นสี่ขั้นอะไรอย่างเนี้ยต่อมาก็มาขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าก็ได้อยู่ใช่ไหมเหมือนกับคนที่เขาพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็บางคนเกิดมาชาติต่อๆมาเอ๊ะทำไมนั่งสมาธิได้เร็วจังจิตสงบเร็วจังเลยทำไมมีแต่คนดีๆรอบๆตัวเขาทำอะไรก็สำเร็จนี่แหละคือเขามี
ครับ
ฐานรองรับไว้อาจจะสะสมมาตั้งแต่เมื่อเราไม่รู้ไง
แต่แต่ในยุคนี้ผมว่าเราก็โชคดีนะครับเพราะเรามีตัวอย่างดีๆเยอะแยะเลยครับ
อืม อ่า ใช่ใช่
อย่างน้อยพระพุทธองค์ก็ได้บอกแล้วว่าเส้นทางสู่พระนิพพานเนี่ย
ใช่
ปฏิบัติอะไรบ้างเรายังมีครูบาอาจารย์อีกมากมายนะครับ
ใช่ ใช่เยอะแยะมากมายที่เป็นพระเถระที่ทุ่มเทให้กับการเผยแผ่ทุ่มเทกับการประพฤติปฏิบัติธรรมเรายังไม่ไม่ถึงขนาดว่าสิ้นไร้นะผู้ชี้ทางนะถึงแม้เราจะไม่มีพระพุทธเจ้าอยู่แต่ยังมีครูบาอาจารย์ที่ประพฤติปฏิบัติชอบอยู่ทั่วๆไปแต่ว่าแล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอท่านหรือไม่เราจะตั้งใจเสาะหาหรือไม่ครูบาอาจารย์ดีๆมีอยู่เยอะแยะ
ครับ ครับ มีหนังสือหรือมีสื่อดิจิตอลมากมายนะครับเดี๋ยวนี้มี YouTube ให้ฟังได้ดูได้ปฏิบัติตาม
ใช่ใช่ ยิ่งยุคนี้เป็นเป็นยุคที่ถ้ามองก็มองมองได้สองมุมนะ
ครับ
มุมหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าเทคโนโลยีสามารถที่จะทำให้สังคมในศาสนาเราเนี่ย เสื่อมถอยได้เร็วขึ้นเพราะว่ามันมีทุกอย่างที่มันจะบันทึกไว้แล้วมันก็แบบติดตามเป็นเหมือนเป็น จี พี เอส ติดตาม ทุกคนนะในที่อยู่ในแวดวง
มันมีตัวกระตุ้นหรือตัวเราเนี่ยง่ายขึ้น
ใช่ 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 ใช่แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยเราสามารถหาข้อมูลที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติได้ง่ายมากๆเลยแค่จิ้มนิดเดียวแหละมาเลยอย่างทุกวันเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นการใช้
ครับ
เอ ไอ อย่าง ChatGPT เงี้ยคุณพิมพ์สิว่า
ครับ
คุณต้องการอะไร ในโลกใบนี้คุณอยากจะรู้เรื่องอะไร แล้วก็สามารถหาได้จริงๆด้วยครับประมวลผลภายในภายในไม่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 ถึงหนึ่งนาทีอะ
สืบค้นได้ ครับ
ครึ่งนาทีเท่านั้นแหละปุ๊บมาหมดเลยทุกเรื่องไม่น่าเชื่อนั่นคือมันเป็นอะไรที่แบบมันสะดวกมากอะใช่ไหมสะดวกจริงๆอืม
เพราะนั้นก็อยู่ที่ เราที่จะเลือกพิจารณาแล้วนะครับในการที่จะ
ใช่ที่จะเอามาประยุกต์ใช้
ใช้เทคโนโลยีเพราะว่า
ใช่
อดีตเนี่ยกว่าจะเข้าถึงเรื่องพวกนี้
โอ้โหยากมากยากมากอาตมาเรียนนักธรรมชั้นตรีใช่ไหมสมัยเมื่อเมื่อประมาณห้าสิบ ไม่ถึงสิเอ่อสามสิบเจ็ดปีที่แล้ว
ครับ
สามสิบเจ็ดปีแล้วจะเรียนนักธรรมชั้นตรีเนี่ย อาตมาอยู่ที่อำเภอด่านช้างจะซื้อหนังสือนักธรรมตรีเนี่ยต้องมาซื้อในตัวจังหวัดสุพรรณนะต้องนั่งรถเมล์ป้ายเหลืองมันประมาณประมาณเป็นร้อยกิโลอะ
ครับ
ครึ่งวันอะ ก็จะได้หนังสือธรรมะไปอ่านอะ
อ่านเองถ้าไม่เข้าใจก็
เออก็ไม่ได้จะไป search หาที่ไหนก็ไม่ได้ต้องถามครูบาอาจารย์ถามหลวงพ่อหลวงตาที่ท่านบวชก่อนๆนะปรึกษาท่าน
ไม่รู้จะ ครับ
ต่อมาก็เริ่มพัฒนาขึ้นเริ่มมีคู่มือประกอบเริ่มมีผู้รู้เขียนเอาไว้เริ่มวางจำหน่ายมีเออเริ่มแจกเป็นของฟรีพัฒนาเรื่อยๆทุกวันนี้ไม่จำเป็นต้องไปซื้อหาแล้ว
ครับ ใช่ส่วนเดี๋ยวนี้ดาวน์โหลดฟรีหรือเข้าไปนั่งอ่านได้เยอะแยะนะครับ
ดาวน์โหลดฟรีเลย ใช่แต่ว่าทนดูโฆษณาเขาหน่อย
ครับ
<laughs> ใช่ไหมก็ได้อยู่
ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละผมมองว่าเรา
อืม
เกิดในยุคที่เข้าถึงในเรื่องของข้อมูล
มันมันสมบูรณ์ที่สุด สมบูรณ์ที่สุดแล้ว
อยู่ที่ใจแล้วนะครับในการที่จะ
ใช่ก็อยู่ที่ใจเราจะอยากไปทางไหน
ครับ
จะไปทางผิดหรือไปทางถูก <laughs> มันเป็นดาบสองคมอย่างที่บอกอะใช่ไหมถ้าเราจะไปทางถูกมันก็ง่ายเหลือเกิน
ครับ
นะทุกวันเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันนะไอ้ทางที่ผิดมันก็มีเครื่องล่อเราเยอะ
ครับ
นะส่วนมากคนทั้งหลายก็จะไปทางผิดกันเยอะเพราะมันมีเครื่องล่อเราใช่ไหมการพนันอย่างนั้น <laughs> นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใช่ไหมสิ่งล่อแหลมต่างๆมันเข้ามาเราต้องกั้นจิตให้ดี
ตรงนี้จึงถึงใช้ธรรมะเนี่ยแหละครับเป็นตัวที่จะแบ่ง
ใช่ใช่ต้องมีธรรมะ
ในเรื่องขันติในเรื่องอะไรต่างๆที่จะทำให้
ใช่ต้องต้องอดกลั้นอืม
เรา แยกได้ระหว่างสิ่งที่ทำแล้วดีกับสิ่งที่ทำแล้วไม่ดีนะครับ
อืม ใช่ใช่
ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วครับอยากให้พระอาจารย์สรุปในเรื่องของการประพฤติเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยสู่พระนิพพานให้แจ้งครับ
อืม อืมอืม นะก็ต้องขอเจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมทางบ้านว่ามงคลข้อนี้เป็นมงคลที่ นะมีความสำคัญมากๆเพราะว่าเป็นมงคลที่จะทำให้เรานั้นหลุดพ้นจากวัฏฏะทุกข์วัฏฏะสงสาร พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยพระองค์ทรงเป็นเหมือนลูกไก่ ที่เจาะกระบอกฟองไข่ออกมาเป็นตัวแรกแล้วก็เผยแผ่สัจธรรมความจริงของชีวิตภาพมายาของชีวิตที่มาหลอกหลอนพวกเราให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ยเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเราคิดว่าเป็นสุขเราคิดว่าเออเกิดก็สุข <laughs> แก่ก็เออก็เป็นสุขตายก็เป็นสุขแต่ความจริงไม่ใช่มันเป็นความทุกข์ทั้งนั้นชีวิตประดับไปด้วยเรียวหนามแห่งความทุกข์เพราะฉะนั้นพระนิพพานจึงเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เรานั้นหลุดพ้นจากวัฏทุกข์วัฏสงสารนี้ได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านเชื่อพระพุทธเจ้าทานศีลภาวนาอย่าได้ขาดสาธุเจริญพร
ครับผมวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม
เวลาของรายการแผ่นดินธรรมหมดลงแล้วนะครับวันนี้ผมนิรุตศรีวรกุลและ ทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่โอกาส
อืม
ไม่เย็น
หน้าครับสวัสดีครับ
ก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น
ในเรื่องของการขลิบผมนี้เปรียบเสมือนการเปลี่ยนลูกผีให้เป็นลูกคน ถือคติตามแบบอย่างเจ้าชายสิทธัตถะก่อนออกอภิเนษกรมหรือออกบวชซึ่งทรงใช้พระขรรค์ตัดพระเมาลีจึงถือว่าเด็กที่จะบวชนี้คือเจ้าชายต้องให้พ่อแม่หรือผู้มีพระคุณขลิบผมเปลี่ยนจากเด็กสู่ความเป็นผู้สงบพร้อมฝึกฝนด้วยตนเองละแล้วซึ่งเรื่องทางโลกไม่ต้องโศกกังวลเรื่องความสวยงาม บางท่านอาจสงสัยว่าทำไมต้องนำผมของนาคใส่ในใบบัวที่เป็นเช่นนี้เพราะใบบัวเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความพ้นทุกข์เพราะธรรมชาติของดอกบัวจะชูดอกขึ้นเหนือโคลนตมซึ่งเปรียบเสมือนความทุกข์และเหนือน้ำที่เหมือนกิเลสท่วมใจรอรับแสงอาทิตย์เหมือนรอรับแสงธรรมชาวพุทธเรานิยมเอาใบบัวมารอรับเส้นผมเชื่อว่าใบบัวมาพร้อมกับดอกบัวไม่ซึมซับน้ำเหมือนชีวิตไม่ควรซับความเศร้าหมองหลงขุ่นมัวกับละครชีวิต และคนไทยโบราณยังเชื่อว่าใบบัวจะช่วยปกป้องตัวจากภัยร้ายเมื่อนำใบบัวมารองรับเส้นผมแล้วฝังดินย่อมทำให้ชีวิตลูกหลานอยู่เย็นพูนสุข พิธีการโกนผมนาคนี้ถือเป็นการตัดภาระเรื่องทรงผมง่ายต่อการรักษาความสะอาด อีกทั้งเส้นผมยังเป็นเหมือนมายาปรุงแต่งคนให้ดูมีเสน่ห์ขณะโกนผมนาคพระท่านจะสอนกรรมฐานว่าบัดนี้เรากำลังเดินเข้าสู่ความเป็นพุทธบุตรสละแล้วซึ่งทรงผมและหนวดต้องเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตให้ละชั่วทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์